ทุกคนครับบางทีผมเลือกที่จะคาดคาโป้เนี่ยนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องการที่จะให้มันเล่นง่ายหรือว่าเป็นการเรียกว่าลดความยุ่งยากในการร้องในการอะไรอย่างเงี้ยบางทีคอร์ดต้นฉบับคอร์ดอะไรมาแล้วเราเสียงไม่ถึงหรือว่าเสียงไม่เหมาะสมกับเราอย่างเดียวหรือเปล่าใช่ครับทุกคนฮะความเข้าใจโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคาโป้มันก็อาจจะตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของร้องเพลงนะครับต้นฉบับอาจจะมาคีย์ C แต่เราไม่ไหวนะครับแล้วก็คาดคาโป้เข้าไปปุ๊บก็สามารถที่จะทำให้ร้องได้ง่ายขึ้นนะฮะหรือบางทีจับคอร์ดยากมันมีคอร์ดทาบนิ้วเยอะเกินไปเนี่ยเราอยากจะปรับ คอร์ด A นะครับที่มี F sharp minor มี C sharp minor มี B minor เนี่ยนะครับปรับมาให้มันเป็นฟอร์ม G ได้เนี่ยโดยที่ไม่ต้องจับคอร์ดทาบนี้สักคอร์ดเจ้าตัวนี้ก็จะมาแก้ปัญหาแต่ทำไมผมถึงบอกว่าบางทีเหตุผลเรื่องของตรงนี้เนี่ยอาจไม่ได้ว่าใช้ในการตัดสินใจว่าผมจะต้องคาดคาโป้เสมอไปก็เพราะในเรื่องของโทนเสียงกีตาร์ sound กีตาร์โดยรวมครับ ทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าระหว่างคาดกับไม่คาดเนี่ย มันมีสิ่งไหนแตกต่างกันบ้างระหว่างเสียงกีตาร์เนี่ยนะ มันจะมีแตกต่างอยู่2อย่างนะครับชัดเจนเลยนะองค์ประกอบก็คือ ถ้ากีตาร์ที่ไม่ได้คาดคาโป้เนี่ย ผมเล่นเป็น G แล้วกันนะครับฟอร์ม G ฟอร์ม E minor มันจะเรียกว่า <coughs> มีความดังมากกว่าคาดคาโป้ครับถ้าพูดถึงเรื่อง volume นะดังขนาดไหนเอาง่ายๆว่าระดับไหนไม่รู้แล้วแต่หูของคนเราแต่หูเราสามารถฟังแยกแยะออกได้นะครับลงแรงมือขวาไปเนี่ยเท่าเดิม ผมลองคาดดูนะฮะ volume มันจะหายไปนะครับจนสังเกตได้ ใช่ชัดเจนเลยครับ ประการต่อมาก็คือถ้านะครับ คาดคาโป้เนี่ยเวลาเล่น ย่านแหลมย่านกลางจะหายไปแล้วก็จะมีย่านทุ้มเนี่ยเข้ามาโดดเด่นแทน เวลาเกาสายนะ เวลาตีคอร์ดเนี่ยก็อาจจะเป็นอีก character หนึ่ง โดยเฉพาะสายเบสสาย 4 5 6 เนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าคาดคาโป้เข้าไปปุ๊บ นอกจาก volume จะหายไปมันหายไปทุกสายแล้วฮะย่านสาย 4 5 6 เนี่ยเบสเนี่ยจะลด จะทุ้มนะครับจะมีความทุ้มแล้วก็เหมือนหางเสียงจะ หายไปหน่อยนึงด้วย นะครับสรุปโดยรวมก็คือ sound ไม่ว่าคุณจะตีคอร์ดว่าคุณจะเกาสายเนี่ยมันจะมีความทุ้ม นี่ครับมี2อย่างทีนี้นะครับเรื่องของ feeling ด้วยนะฮะ ถ้าเราเล่นไปในระดับหนึ่งเนี่ยเราจะมีความเรื่องมากเรื่องเยอะไป บางท่านอาจจะบอกว่าเอาก็ฟอร์ม G ก็เล่นเหมือนกับที่ผม intro ให้ฟังก็ได้ไม่ใช่เหรอ ได้ มันได้หมดนั่นแหละแต่ คนเราอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเล่นไปในระดับหนึ่งเนี่ยมัน จะมองว่าเอ๊ะเรื่องเยอะขึ้นแล้วผมจะจินตนาการไปตอนที่ผมเล่นกีตาร์ดึกๆมันเงียบสงัดจริงๆนะครับเราแทบจะได้ยินเสียงตัวเองหายใจด้วยซ้ำเนี่ยขนาดนั้นเลย แล้วทีนี้ผมก็ไม่ต้องการ volume ความดังไม่ได้ต้องการอะไรผมไม่ต้องการความนุ่มๆความทุ้มๆความละมุน นะครับ เหมือนจิบเหล้าก็คือบางคนชอบแบบร้อนแรงคือ pure ไปเลยนะครับน้ำแข็งก้อนเดียวไปเลยอย่างเงี้ยแต่ผมอาจจะบอกว่าใส่โซดาใส่โค้กมาด้วยนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ผมก็ชอบประมาณนั้นดังนั้นนะครับผมก็เลยอยากจะได้ feeling ที่แบบอารมณ์สุขุมนุ่มลึกหน่อยไม่ได้เอาความดังไม่ได้เอาย่านใสกังวานย่านอะไรเยอะนะครับเข้าใจนะฮะว่าย่านเสียงเนี่ยมันถ้าเกิดไม่คาดเนี่ยมันจะมีความกว้างมากกว่าชัดเจนอยู่แล้วนะครับมันจะได้เรื่องความใหญ่ของเบสนะครับแล้วก็ความชัดเจนความใสกังวานของสาย1สาย2เนี่ยแต่พอคาดมาปุ๊บมันก็เห็นไหมฮะยิ่งคุณคาดลึกลงมาเท่าไหร่เนี่ย volume ก็จะหายไปเท่านั้นนะครับแล้วก็ความทุ้มก็จะเพิ่มขึ้นชัดเจนมากขึ้นนั้นด้วยเช่นกัน เดี๋ยวผมลองดูเลยครับนี่ผมคาดเฟสที่6นะ เห็นไหมฮะ เสียงก็จะแบบว่ามีความทุ้มมี feeling ที่ผมอยากได้นะตอนนั้น เนี่ยดูเรื่องเยอะดีเนาะแต่เหล่านี้มันก็คือเป็นความรู้ครับเป็นทักษะ ถ้าคุณเล่นไปนานๆเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยครับว่ากีตาร์มันก็ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเราจะจับมาแล้วก็เล่นคือถ้าเราเล่นแบบซีเรียสเนี่ยเราก็จะได้ความรู้ได้ประสบการณ์ในทักษะที่มันกว้างที่มันแตกต่างขึ้นออกไปเท่านั้นเองครับผมลืมบอกทุกคนไปยิ่งคุณคาดคาโป้ลงมาลึกๆเนี่ยเหมือนดาบสองคมอย่างหนึ่งตรงว่า มันจะช่องว่างมันจะแคบลงไงคุณจะเล่นได้ยากขึ้นโดยเฉพาะคุณคนไหนที่มือใหญ่ๆเนี่ยโอเคถ้าเป็นสุภาพสตรีเป็นเด็กๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้ามือใหญ่ๆนิ้วใหญ่ๆหนาๆเตยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างผมเป็นต้นอย่างเงี้ยก็จะต้องควบคุมดีๆ นะครับบางทีมันอาจจะไปโดนสายอื่นอย่างอยู่ฟอร์ม A minor ดิ เห็นไหมฮะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าถี่กันเลยนะฮะใกล้ชิดกันมาก มันจะมีความเหมือนเป็นอูคูเลเล่ครับนะมันดูแบบน่ารักดีอะถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบ sound มันเป็นยังไงถ้า sound ทรงนี้ก็จะเป็น sound แบบทรงพลังหน่อย sound ทรงพลังหน่อย sound กระหึ่มหน่อยแต่พอมาตรงนี้ดูเหมือนน่ารักกุ๊กกิ๊กอะ เห็นไหม นะครับอ่ะนะครับนี่ก็คือเป็นสาระดีๆที่นำมาฝากทุกคนนะครับคาโป้เนี่ยมันก็ไม่ได้ที่จะมาทำให้เราเนี่ยนะครับมีความสะดวกในการเล่นการทดคอร์ดทดคีย์หรือเปลี่ยนแปลงคอร์ดเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเดียวนะฮะในเรื่องของโทนเสียง character นะครับเรื่องของ sound โดยรวมของเสียงกีตาร์ของคุณเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยแล้วมันอาจจะเป็นอารมณ์ที่แตกต่างนะครับทุกคนก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูเนาะ